บทที่เก้า กุฏิกรรมฐานหลังแรก เช้าวันรุ่งขึ้นญาติโยมพากันมาวัดป่ามะม่วงเพื่อช่วยสร้างกุฏิกรรมฐาน นางแต้มภรรยากำนันเขียวถือโอกาสอ้างคุณความดีของสามีไปเกณฑ์พวกหนุ่มๆในหมู่บ้านมาได้อีกกลุ่มหนึ่ง คนที่มาส่วนใหญ่จะรู้ถึงความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน ระหว่างอาคันตุกะทั้งสาม ยกเว้นพวกหนุ่มๆที่พากันเข้าใจว่า ตากับยายพาหลานสาวมาบำเพ็ญมหากุศล จึงต่างคนต่างหมายมั่นไว้ในใจว่าจะต้องทำให้สาวน้อยสนใจตนเท่านั้น หนุ่มที่ฐานะดีกว่าเพื่อนดูมีความหวังมากกว่าใครๆด้วยคิดว่าหากสองตายายจะเรียกค่าสินสอดทองมั่นมากมายสักเพียงใดตนก็จะทุ่มจนสุดตัว แม่สาวน้อยผู้นี้หรือก็ช่างน่ารักสงบเสงี่ยมเจียมตัวไม่มีทีท่าว่าจะทอดสะพานให้แก่ชายใด ผู้หญิงที่วางเนื้อวางตัวได้สมกับเป็นกุลสตรีเช่นนี้ชายใดได้ไปก็นับว่าเป็นบุญวาสนาที่คงจะได้สร้างสมมาแต่ปางก่อน งานสร้างกุฏิกรรมฐานดำเนินต่อไป กระทั่งตกค่ำจึงเสร็จเรียบร้อย นางสะอิ่งเป็นคนเฉลียวฉลาดรอบคอบหล่อนให้โบกปูนรอบเสาทุกต้นเพื่อใช้หล่อน้ำกันไม่ให้มดหรือปลวกขึ้นกุฏิมาสร้างความรำคาญแก่ผู้ที่มาปฏิบัติธรรม เป็นอันว่ากุฏิกรรมฐานถูกสร้างให้เสร็จภายในหนึ่งวัน รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นเงินหนึ่งช่างตามที่ยมบาลสั่งมาทุกประการ สาวน้อยมีอาการปีติอย่างเห็นได้ชัด หล่อนประนมมือไหว้ขอบคุณญาติโยมทุกคนที่มาช่วยสร้าง พวกหนุ่มๆต่างแย่งกันยกมือขึ้นรับไหว้หมายจะได้สบตากับสาวน้อย สามเณรเฉลียวเห็นแล้วก็ให้นึกขำ แล้วก็นึกเข้าข้างตัวเองว่า มิใช่ท่านเข้าใจผิดแต่ผู้เดียวหรอกพวกหนุ่มๆเหล่านี้ก็มาแบบเดียวกันกับท่าน อย่างน้อยก็ยังมีเพื่อน พี่ปุ่นจ๊ะฉันว่าเราคงจะต้องขออนุญาตหลวงพ่อท่านค้างที่นี่อีกสักคืนพรุ่งนี้ทำบุญถวายกุฏิแล้วค่อยพากันกลับ วันนี้ก็ค่ำแล้วคงลำบากหรือพี่ทองคำจะว่ายังไงจ๊ะ หล่อนถามภรรยาใหม่ของสามีด้วย พวกหนุ่มๆได้ฟังก็รู้สึกเอะใจ สาวสวยน่าจะเรียกนายปุ่นว่าตาแต่กลับเรียกพี่ปุ่น มันชักจะยังไงยังไงชอบกล หนุ่มคนหนึ่งอดรนทนไม่ได้จึงถามนางแต้มขึ้นว่า น้าแม่สาวคนนั้นเขาเรียกลุงนั่นว่ายังไงนะ ผมฟังไม่ถนัด นางแต้มจึงถือโอกาสตอบข้อสงสัยว่าเขาเรียกพี่จ้าก็เขาเป็นผัวเมียกันแม่หนูนี่เป็นเมียเก่าส่วนป้าคนนั้นเป็นเมียใหม่ อะไรกันนี่นะยังสติดีอยู่หรือหรือว่าตัวผมสติเสียถึงได้ฟังนะพูดไม่เข้าใจ นางแต้มรู้สึกขำจึงตอบว่าเออทั้งเอ็งทั้งข้าไม่มีใครเสียสติหรอกเรื่องมันยาวเอาเถอะข้าจะเล่าย่อๆให้เอ็งเข้าใจ คือว่าแม่หนูคนนี้เขาเคยเป็นเมียของตะปุ่นเมื่อชาติที่แล้วทีนี้เขาเกิดระลึกชาติได้จึงขอพ่อแม่มาอยู่กับผัว ส่วนตะปุ่นหลังจากเมียตายก็ได้แต่งงานใหม่กับน้าคนนั้นเขาเลยอยู่กันแบบสามคนผัวเมีย ทำไมแม่สาวคนนี้แกถึงได้คิดสั้นอย่างนั้นล่ะอยู่ดีๆมามีผัวอายุคราวปู่คราวตา หนุ่มๆมีตั้งเยอะแยะทำไมไม่เลือก หนุ่มน้อยพูดเสียงตำหนิ นึกเสียดายใจแทบขาด เสียดายความสาวความสวยของหล่อน ก็คนเขาเคยมีบุญคุณกันมาแล้วอีกอย่างเขาต้องทำตามคำสั่งของยมพบาลไม่เช่นนั้นจะต้องกลับไปตกนรก น้ายิ่งพูดผมก็ยิ่งงงแต่เอาเถอะไหนๆผมก็อกหักแล้วคงไม่คิดจะแย่งชิงเมียคนอื่นหรอกครั้นจะรอให้ผัวหล่อนตายไอ้ผมก็เห็นจะรักไม่ลงผมไม่อยากเป็นสองรองใคร หนุ่มผู้นั้นพูดอย่างตัดอกตัดใจได้แล้ว หลวงพ่อหนูกับพี่ปุ่นเห็นจะต้องขออนุญาตค้างที่วัดอีกสักคืนพรุ่งนี้ทำบุญถวายกุฏิแล้วจึงจะพากันกลับหลวงพ่อคงไม่ว่านะจ๊ะ นางสะอิ่งขออนุญาตพระเจริญ ตามสบายจ้าหนูแม่ชีก้อนทองก็คงเต็มใจที่จะให้หนูพักอีกสักคืนหรือจะอยู่เข้ากรรมฐานฉลองกุฏิเลยดีไหม เอาไว้วันหน้าดีกว่าจ้าแล้วอีกอย่างกุฏิยังไม่ได้ทำพิธีถวายจะให้ใครเข้าไปอยู่ก็ไม่เป็นการสมควร ตกลงว่าหนูจะอยู่ที่ศาลาหลังเดิมก็แล้วกัน หลังจากทำวัดเย็นแล้วหนูจะขอกรรมฐานหลวงพ่อ กลางคืนจะได้ให้แม่ชีสอนเดินสอนนั่งให้แล้วจะนำไปปฏิบัติต่อที่บ้าน อันที่จริงหนูก็เคยปฏิบัติมาแล้วจากเมืองนรก แต่เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ยังไม่เคยปฏิบัติอีกเลย เหลือเวลาอีกห้าปีหนูก็จะจากโลกมนุษย์ไปแล้วเวลาที่เหลือหนูจะเพียรสร้างแต่กรรมดี จะไม่ทำกรรมชั่วอีกแล้วจ้ะ หล่อนเรียนสมภารวัดป่ามะม่วงตามที่ยมบาลกำชับมา ด้วยไม่ประสงค์จะกลับไปเมืองนรกอีก ดีแล้วละหนู ว่างๆหลวงพ่อจะไปเยี่ยมที่บ้านนะจะได้ไปดูว่าจริงอย่างที่โยมพบาลพูดไว้หรือเปล่า เอาเป็นว่าอีกห้าปีค่อยเจอกัน ท่านรู้ว่าบุคคลทั้งสามจะไม่ได้กลับมาที่วัดป่ามะม่วงอีกเพราะกลับไปจากวัดนี้ไม่นานนายปุ่นจะเป็นอัมพาตไปไหนมาไหนไม่ได้ และแม่หนูสะอิ่งก็จะคอยปรนนิบัติสามีเป็นการทดแทนบุญคุณ บ้านผมไปลำบากหน่อยนะครับหลวงพ่อต้องเดินกลางทุ่งใช้เวลาตั้งครึ่งค่อนวัน แต่หลวงพ่อยังหนุ่มยังแน่นถึงอย่างไรก็คงลำบากน้อยกว่าผม นายปุ่นกราบเรียนไม่เป็นไรหรอกโยมอาตมาเคยเดินทางไกลมาหลายครั้งหลายหนก็ถือคติตามที่พระพุทธองค์ท่านตรัสสอนว่าเหนื่อยก็พักหนักก็วาง เรื่องความอดทนอาตมาได้นิสัยมาจากโยมยายสมัยเป็นเด็กอาตมาตื่นตีสามหาบของไปขายที่ตลาดบางขามซึ่งห่างจากบ้านสิบสี่กิโลเมตรแล้วก็ต้องขายให้หมดเพื่อจะกลับมาให้ทันไปโรงเรียนชีวิตลำบากมามาก แต่ก็ดีเพราะทำให้อาตมาไม่กลัวความลำบากอีกต่อไป สมภารวัดป่ามะม่วงเล่าความหลัง ตอนสายของอีกวันหลังจากทำบุญถวายกุฏิกรรมฐานซึ่งเป็นหลังแรกของวัดป่ามะม่วงแล้ว นายปุ่นก็พาภรรยาทั้งสองกราบลาสมภารกลับบ้านที่อำเภอท่าตะโก ซึ่งการเดินทางค่อนข้างทุลักทุเลเพราะนอกจากจะต้องนั่งหลังขดหลังแข็งอยู่ในเรือตั้งครึ่งค่อนวันแล้ว ยังต้องเดินอีกประมาณยี่สิบกิโลเมตรกว่าจะถึงบ้านซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอไปอีกไกลโข นับตั้งแต่วัดมีกุฏิกรรมฐานหลังแรกซึ่งพระเจริญมักจะบอกกับญาติโยมว่าสร้างโดยหญิงสองร่างนางสองชาติ ก็มีผู้ใจบุญใจกุศลมาสร้างให้อีกหลายหลังแต่ไม่มีหลังใดสร้างได้สวยงามและสิ้นเปลืองเงินทองน้อยเหมือนหลังแรก โดยเฉพาะที่แตกต่างมากคือไม่ได้โบกปูนรอบเสาไว้หล่อน้ำ จึงนับว่ากุฏิกรรมฐานของหญิงสองร่างนางสองชาติเป็นหลังแรกและหลังเดียวที่ไม่มีช่างคนใดสามารถเลียนแบบได้ แม้เจ้าของผู้มีจิตศรัทธาจะบงการให้ช่างสร้างใหม่เหมือนทุกอย่างยกเว้นเรื่องราคาซึ่งแม้จะสูงปานใดก็ไม่เกี่ยง กระนั้นก็หาผู้สร้างให้เหมือนไม่ได้ โยมผู้หนึ่งถึงกับนำเรื่องนี้ไปเรียนปรึกษากับสมภาร ท่านกลับตอบว่า ไม่มีใครสร้างได้เหมือนหรอกโยมเพราะโยมพบาลไม่ได้สั่งมาถ้าโยมอยากให้เหมือนก็ต้องไปตกนรกแล้วให้โยมพบาลท่านสั่งมาเสียก่อน ท่านแนะนำชนิดพูดง่ายแต่ทำยาก เกิดท่านไม่สั่งละครับผมไม่กล้าเสี่ยงหรอกแล้วผมก็ยังไม่รู้เลยว่าต้องทำกรรมอะไรถึงจะตกนรกแล้วโยมพบาลสั่งให้มาสร้างกุฏิกรรมฐานแก้กรรม พระเจริญรีบตอบว่า ก็ขโมยข้าวตกสิโยมใครเขาเกี่ยวข้าวมัดเป็นฟ่อนๆไว้ในนาโยมก็ไปขโมยเอากระสอบไปใส่เลยนะ รับรองว่าตกนรกแน่ ท่านพูดยิ้มยิ้มพร้อมกันนั้นก็คิดในใจว่า เราเห็นจะต้องขายทองไปสักส่วนหนึ่งนำเงินมาสร้างกุฏิกรรมฐานแก้กรรมจะได้ไม่ต้องไปตกนรกอย่างแม่หนูสะอิ่ง ผมไม่ทำหรอกครับหลวงพ่อเกรงว่าจะเข้าคุกก่อนที่จะตกนรกเรียกว่าตกทั้งสองนรกเลยคือนรกชาตินี้และนรกชาติหน้า ผมว่าถึงจะสร้างกุฏิกรรมฐานได้ไม่เหมือนของแม่หนูสะอิ่งก็ไม่เป็นไร เคยทำแต่กรรมดีมาตั้งแต่จำความได้เรื่องอะไรจะมาสร้างกรรมชั่วเอาเมื่อแก่ คำพูดของบุรุษนั้นทำให้พระเจริญถึงกับเจ็บจี๊ดจี๊ดในหัวอก รีบบอกเขาว่าดีแล้วละโยมอาตมาขออนุโมทนา เอาละอาตมาเห็นจะต้องขอตัวไปสอบอารมณ์ให้ญาติโยมเขาที่บนศาลา วันหลังค่อยมาคุยกันใหม่ ถ้ามีเวลาก็มาเข้ากรรมฐานสะสมบุญไว้นะโยมนะ ครับท่านผมตั้งใจไว้ว่าจะลางานสักเจ็ดวันมาปฏิบัติธรรมเพราะอยากสร้างกุศลให้ครบทั้งทานศีลและภาวนา พูดจบก็กราบท่านสามครั้งแล้วเดินไปดูช่างซึ่งกำลังตกแต่งกุฏิที่สร้างเสร็จแล้วให้ดูเรียบร้อยและสวยงามยิ่งขึ้น สองปีต่อมาพระเจริญมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะเป็นอุปัชฌาย์ได้ ท่านจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ ทั้งยังได้เลื่อนจากรักษาการตำแหน่งเจ้าอาวาสมาเป็นเจ้าอาวาส ซึ่งหลวงตาอ้อนก็มิได้มีอคติต่อท่าน ด้วยเห็นผลงานที่สมภารหนุ่มสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาวัดเรื่องการสอนวิปัสสนากรรมฐานให้ญาติโยมตลอดจนเรื่องการปกครองสงฆ์ที่เป็นพระลูกวัด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ตัวท่านทำไม่ได้เป็นสมภารที่รังแต่จะถ่วงความเจริญก้าวหน้าของวัด และที่ท่านถูกใจพระหนุ่มมากที่สุดเห็นจะได้แก่ชาตรากระต่ายและน้ำตาลโตนดที่ท่านได้รับการถวายอย่างสม่ำเสมอ ข้างหลวงตาเฟื่องนั้นเล่า เมื่อสมภารมิได้ว่าอะไรต่อความประพฤติของตนก็มิได้มีอคติต่อสมภารหนุ่ม มีอยู่ครั้งเดียวที่สมภารเห็นท่านกำลังเก็บน้อยหน่าใส่ย่ามไปให้ลูกหลาน และถูกเตือนว่า หลวงตาเฟื่องการกระทำเช่นนั้นมันบาปนะ นำของสงฆ์ไปให้ลูกหลานโดยมิได้รับอนุญาต ระวังตายไปจะไปเกิดเป็นเปรต ท่านพูดเพียงเท่านี้แล้วก็ไม่เคยพูดอีกและหลวงตาเฟื่องก็ยังคงปฏิบัติอย่างที่เคยเพราะไม่เชื่อในสิ่งที่สมภารพูด ที่มาบวชก็เพราะถูกเมียบังคับ มิได้มาด้วยศรัทธา เมื่อจำนวนพระในวัดมีมากขึ้นการบิณฑบาตก็ฝืดเคืองลงเพราะญาติโยมส่วนใหญ่นั้นฐานะไม่ค่อยดี พวกที่ฐานะดีมักจะอยู่ไกลออกไปหรืออยู่ต่างอำเภอเช่นอำเภออินบุรี ซึ่งมีญาติโยมมาสร้างกุฏิถวายให้หลายหลัง แต่ญาติโยมในเขตตำบลที่วัดตั้งอยู่นั้นค่อนข้างขัดสน ลำพังตัวเองและครอบครัวจะกินไปวันๆก็ทั้งยาก ไหนเลยจะแบ่งสรรปันส่วนมาถึงพระภิกษุ ด้วยเหตุฉะนี้พระวัดป่ามะม่วงจึงค่อนข้างอดอยากปากหมอง สมภารเองก็สุดแสนจะสงสารพระลูกวัดครั้นจะนำเงินไปซื้ออาหารมาหุงหาฉันกันเองก็จะผิดพระวินัย ทั้งนี้เพราะพระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ว่า ภิกษุสงฆ์ยังชีพอยู่ได้ด้วยบิณฑบาตที่ญาติโยมเขาอนุเคราะห์เท่านั้น วันหนึ่งสมภารวัดป่ามะม่วงได้รับนิมนต์ไปฉันเพลที่อำเภออินบุรีเจ้าภาพเขามีงานโกนจุกลูกชายและนิมนต์ท่านเพียงรูปเดียว ส่วนอีกแปดรูปเขานิมนต์พระวัดใกล้บ้าน ญาติโยมชาวอำเภออินบุรีส่วนใหญ่มีฐานะดี จังหวัดสิงห์บุรีราษฎรที่มีฐานะจัดอยู่ในขั้นเศรษฐีนั้นส่วนใหญ่จะเป็นคนอำเภออินบุรี และบ้านที่มีงานในวันนี้ก็จัดอยู่ในขั้นเศรษฐี ภัตตาหารที่เขานำมาไว้สำหรับถวายพระสงฆ์จึงมีแต่ของดีๆเช่นหมูเห็ดเป็ดไก่เป็นต้น นอกจากนี้ก็มีปลาเพราะจังหวัดสิงห์บุรีขึ้นชื่อเรื่องปลาน้ำจืดโดยเฉพาะปลาแม่ลานั้นเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศว่ามีรสอร่อยที่สุด พระเจริญเลิกฉันเป็ดไก่มานานรวมทั้งนกด้วยทั้งนี้ก็เพื่อต้องการชดใช้กรรมที่ทำไว้กับสัตว์เหล่านั้น สัตว์อีกประเภทหนึ่งที่ท่านฉันเนื้อของมันไม่ลงก็คือวัวและควายเพราะเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณต่อมนุษย์ สัตว์สองชนิดนี้ช่วยทำนาให้มนุษย์ได้มีข้าวกิน แต่เหตุไฉนมนุษย์จะต้องไปกินเนื้อของมันอีก ดังนั้นแม้จะมีอาหารมากมายหลายชนิดแต่พระหนุ่มก็ฉันได้เฉพาะที่เป็นหมูกับปลาเท่านั้น เมื่อพิธีกรนำกล่าวถวายสังฆทานเสร็จพระสงฆ์ก็ลงมือฉันภัตตาหารซึ่งมีหลายอย่างที่พระเจริญสามารถฉันได้ กระนั้นท่านก็ฉันไม่ลง ด้วยนึกไปถึงพระลูกวัดที่ต้องอดอดอยากอยาก ตัวท่านเป็นสมภารจะเสวยสุขแต่เพียงผู้เดียวก็ดูกระไรอยู่ เมื่ออดก็ควรจะต้องอดด้วยกันถึงจะถูก คิดได้ดังนี้ก็รวบช้อนนั่งรอรูปอื่นฉัน พระที่นั่งติดกับท่านกำลังเพลิดเพลินในรถ จึงมิทันได้สังเกตในตอนแรก ต่อเมื่อฉันได้ครึ่งท้องจึงหันมาถาม ท่านสมภารทำไมอิ่มเร็วจังหรือว่าอาหารไม่ถูกปาก เปล่าหรอกเราเป็นพระภิกษุขืนคิดอย่างนั้นก็ผิดวินัยแย่สิแต่ที่ผมฉันไม่ลงเพราะนึกถึงพระลูกวัดพวกเขาต้องอดอดอยากอยากเพราะชาวบ้านแถบนั้นค่อนข้างยากจนใส่แต่ข้าวเปล่าๆผมกับพระลูกวัดต้องฉันข้าวคลุกน้ำปลากันแทบทุกวัน พอมาเจออาหารดีๆผมเลยคิดไปว่าตัวเราได้ฉันอาหารดีอย่างนี้ขณะที่ลูกวัดอดอยาก ทำให้ผมไม่สามารถจะฉันต่อไปได้ สงสารพวกเขาจนน้ำตาแทบร่วงเลยเชียวละ ท่านพูดอย่างจริงจังและจริงใจ หากพระรูปนั้นกลับเห็นเป็นเรื่องตลก โดยพูดขึ้นว่า ท่านสมภารนี่แปลกเรื่องอะไรจะต้องไปนึกถึงคนอื่นลาภปากของใครก็ของคนนั้น ถ้าผมเป็นท่านจะฉันให้ท้องกลางเลยนึกว่าฉันเผื่อลูกวัด แต่ผมทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับหัวอกสมภารก็คงจะเหมือนหัวอกพ่อแม่ถ้าลูกกินอดอดอยากอยากพ่อแม่จะมานั่งกินอย่างสุขสบายในภัตตาคารได้อย่างไร จริงของท่านผมเองก็เป็นสมภารเวลาที่ลูกวัดเจ็บไข้ได้ป่วยผมก็เป็นกังวลกับเขาคงจะเหมือนพ่อแม่เป็นทุกข์ตอนลูกป่วยนั่นแหละ ภิกษุที่นั่งทางขวามือพระเจริญพูดขึ้นบ้าง แต่ผมเห็นท่านฉันเอาฉันเอาไม่เห็นฉันไม่ลงเหมือนกับท่านเจริญเลย ภิกษุคนเดิมแย้ง สมภารรูปนั้นจึงกล่าวแก้ว่า ก็ที่วัดผมไม่อดไม่อยากชาวบ้านเขาอยู่ดีมีสุขข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์เลยเผื่อแผ่มาถึงพระ ผมก็เลยไม่ต้องห่วงเรื่องปากเรื่องท้องของลูกวัด ห่วงแต่ตอนพวกเขาอาพาธเจ็บป่วย นั่นสิครับ ใครไม่เป็นก็ไม่รู้หรอกว่าหัวอกสมภารวัดนั้นขมขื่นแค่ไหน เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้ พระเจริญพูดกับภิกษุผู้มีตำแหน่งเป็นสมภารวัดเช่นเดียวกับท่าน ในการข้างหน้าเมื่อท่านมาเป็นสมภารแล้วจะรู้เองนะนะท่านเจริญนะ สมภารพูดกับพระรูปนั้นแล้วหันมาขอคำรับรองจากสมภารวัดป่ามะม่วง ครับ พระเจริญตอบยิ้มยิ้มขณะนั่งรอให้รูปอื่นๆฉันเสร็จ จากนั้นเจ้าภาพประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม ภิกษุทั้งเก้ารูปยถาสัพพีคือกรวดน้ำให้ผู้ล่วงลับและให้พรผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เสร็จพิธีแล้วจึงแยกย้ายกันกลับวัดของตน แม้วัดป่ามะม่วงจะค่อนข้างยากจนในเรื่องปัจจัยสี่แต่เมื่อมีคนมาปฏิบัติกรรมฐานมากขึ้นปัจจัยสี่ก็ตามมา พระเณรที่อดอยากปากหมองจึงอิ่มปากอิ่มท้องหน้าตาผ่องใส มีกำลังที่จะปฏิบัติศาสนกิจ คงมีแต่พระหลวงตาสองรูปเท่านั้นที่ต่างไปจากรูปอื่นๆกล่าวคือแทนที่จะปฏิบัติศาสนกิจ รูปหนึ่งก็เที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างบ้านกับวัดขนผลไม้รากไม้และขนมนมเนยที่เป็นของสงฆ์นำไปฝากลูกหลานที่บ้าน ส่วนหลวงตาอีกรูปก็นั่งสูบยาเส้นจิบน้ำชาตรากระต่ายใส่น้ำตาลโตนดแล้วก็จำวัดหลังฉันเช้าและฉันเพล เข้าตำราเช้าเอนเพลนอนเย็นพักผ่อนค่ำจำวัด เมื่อมีผู้มาเข้าปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐานอย่างเป็นล่ำเป็นสัน สมภารเจริญก็คิดว่าสมควรที่จะทำวัดป่ามะม่วงให้เป็นสำนักวิปัสสนาอย่างเป็นทางการ จึงคิดจะไปอาราธนานิมนต์พระอุดมวิชายานหรือท่านเจ้าคุณโชดกซึ่งเป็นพระอาจารย์ของท่านมาทำพิธีเปิด ท่านตั้งใจจะเดินทางไปบางกอกในวันที่สองกุมภาพันธ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง เพื่ออาราธนานิมนต์ท่านเจ้าคุณอาจารย์ดังที่คิดไว้ ก่อนออกเดินทางเจ็ดวันท่านก็ได้พบกับหลวงพ่อสดในนิมิต กล่าวคือเวลาตีสี่ ขณะที่ท่านนั่งกรรมฐานอยู่ในโบสถ์ ภาพของหลวงพ่อสดก็มาปรากฏในนิมิตผิวพรรณของท่านผ่องใส ดวงหน้าเปี่ยมด้วยเมตตา ท่านพูดกับสมภารวัดป่ามะม่วงว่าที่เรามาพบเพราะจะมาแจ้งข่าวให้เธอทราบ ข่าวอะไรหรือขอรับเจ้าคุณหลวงพ่อ พระเจริญถามในนิมิตกรรมฐานเช่นกัน แจ้งข่าวทั้งโลกก่อน เรื่องนี้ไม่สำคัญเท่าไรแต่อยากให้เธอรู้ไว้ เดี๋ยวเกิดใครเขาพูดถึงพระมงคลเทพมุนีเธอจะไม่รู้จัก คือเราได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระมงคลเทพมุนี เรื่องที่สองก็ไม่สำคัญเท่าไร คือเราจะละสังขารในวันที่สามกุมภาพันธ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง เธอจะเข้าบางกอกวันที่สองคงได้มางานศพเรา ท่านเจ้าคุณโชดกท่านก็คงมาเพราะท่านเป็นอาจารย์ของเรา เรื่องที่สามสำคัญที่สุดขอให้เธอจดจำไว้และทำให้ได้อย่างเรา คือเราจะไม่ไปเกิดที่ไหนอีกแล้วเราก็ได้ลูกศิษย์คนแรกและคนสุดท้ายที่เราได้ถ่ายทอดวิชาสติปัฏฐานสี่ให้ เขามีศักดิ์เป็นหม่อมเจ้า แต่ไม่เปิดเผยให้ผู้ใดรู้ แม้แต่เราเขาก็ไม่บอก ศิษย์ผู้นี้เรียนจบแพทย์จากมหาวิทยาลัยปารีสประเทศฝรั่งเศส เป็นอาจารย์สอนอยู่ศิริราชเกษียณอายุแล้วมาบวชเป็นลูกศิษย์กรรมฐานคนแรกของเรา เป็นคนสำคัญมาก ขอให้เธอจำชื่อเขาไว้ให้ดี พระวิญญาคือชื่อของเขา หมดธุระของเราแล้วเราไปแล้วนะ แล้วนิมิตนั้นก็หายไป